สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ที่อู่ช่างบินนะครับวันนี้มีภารกิจรบกวนช่างบินนะครับ จะเอา จานเบรกกับคาลิปเปอร์ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แทนตัวนี้นะครับ ของเดิมนะครับที่ใส่ตอนนี้เป็นจาน d max ขนาดสองร้อยแปดสิบมิลนะครับ คาลิปเปอร์สอง pot นะครับอ่าเป็นของตัวโฟวินนะครับแล้วผมจะเอาจานตัวนี้นะครับคือจานเบรกของ All New d max นะครับขนาดสามร้อยมิลนะครับ กับปั๊ม All New d max นะครับ ใส่เข้าไปแทนตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Apa ini?
นี่ครับกำลังแกะนะครับตัวคาลิปเปอร์นะครับของเดิมออกพร้อมจานนะครับ อันนี้นะครับคือจานใหม่ที่จะใส่เข้าไปขนาดสามร้อยมิลนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นจานเก่าที่ถอดออกมานะครับขนาดสองร้อยแปดสิบมิลนะครับ ไม่ต้องวัดให้ดูเนาะเพราะเห็นความแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ช่างบินบอกว่านะครับไหนๆก็แกะลูกปืนออกมาแล้วนะครับก็ ล้างลูกปืนนะครับอัดจระบีใหม่ไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีลนะครับเพราะซีลเก่าก็ ช่างบินบอกไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับ ประกอบจานนะครับประกอบจานดุมนะครับ เนี่ยเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับที่เอานะครับ คาลิปเปอร์ all new ตัวสูงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับโดยไม่มีการ ต่อขานะครับหรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือ จาน นะครับของ d max All New d max ตัวสูงแล้วก็คาลิปเปอร์ นะครับ All New d max ตัวสูงนะครับใส่ใน ISUZU DRAGON นะครับโฟวินนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะตอนช่างบินใส่เราไม่ได้ต่อขาเราไม่ได้อะไรนะครับ ประกอบขาครับตัวขาคาลิปเปอร์นะครับเข้าไปนะครับ ในรูเดิมนะครับ ไม่มีต่อขานะครับเดี๋ยวจะให้ช่างใส่เบรกให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่าไม่มีการต่อขาหรือว่า ทำขาใหม่นะ เห็นไหมครับใช้รูเดิมเห็นไหมครับ ไม่ได้ต่อขานะครับ เดี๋ยวจะทำการประกอบตัวคาลิปเปอร์ ของเบรกใส่เข้าไปก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ประกอบผ้าเบรกคาลิปเปอร์นะครับกับจานนะครับเข้าเรียบร้อยนะครับข้างขวา เดี๋ยวรอประกอบข้างซ้ายแล้วก็ไล่น้ำมันเบรก กันดูนะครับว่าเป็นยังไง
เอาเยียบ ยาม เยียบ ยาม
หลังจากที่ไล่น้ำมันเบรกนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ ช่างบินก็เอารถไปลองนะครับแล้วก็ บอกว่า เบรกดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้หนึบกว่านี้นะครับก็เปลี่ยนหม้อลม ดี max นะครับคอมมะเร็วนะครับศูนย์แปดสิบเอ็ดเหมือนที่ผมเคยทำคลิปนะความแตกต่างระหว่างหม้อลม ดี max Direct กับหม้อลม ดี max คอมมะเร็ว มันแตกต่างกันเป็นยังไงไปดูหาดูได้นะ ช่างบินก็เลยบอกว่า อ่าป๋อม ลองเปลี่ยนหม้อลมดูไหม ผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะเปลี่ยนหม้อลมนะครับก็เนี่ยครับเอาหม้อลมมาให้ช่างบินแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำการเปลี่ยนหม้อลม เอาลูกเก่าออกนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ลูกใหม่เดี๋ยวให้ให้ดูนะครับ เหมือนที่เคยดูในคลิปนะครับคันนี้ใช้หม้อลมเบรก ดี max นะครับเครื่อง Direct นะครับเนี่ยครับหม้อลมใหม่นะครับ ดี max Common Rail ที่จะเปลี่ยนแทนนะครับเพื่อเสริมความหนึบของเบรกนะครับ นี่ครับกำลังแกะหม้อลมเบรกตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใส่หม้อลมเบรกตัวใหม่เข้าไปนะครับ ไล่ อากาศนะครับ ตอนที่ เปลี่ยนหม้อลมเบรกใหม่เมื่อกี้นะครับกำลังไล่อากาศอยู่นะครับ นายหัวบินไม่มั่นใจนะครับไล่เฉพาะที่หม้อลมนะครับก็เลยสั่งให้น้องเขาไล่แบบนี้นะครับที่ล้อทั้งสี่ล้อเลยนะครับ
พยายามไป
โอเคครับไล่น้ำมันเบรกทั้งสี่ล้อแล้วนะครับเดี๋ยวช่างบิน จะไปเทสดูนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจนะครับเอาจานเบรกนะครับ All New d max นะครับแล้วก็ปั๊ม All New d max นะครับมาใส่ใน ISUZU DRAGON นะครับ Modify โดยช่างบินนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับที่คิดจะเอา ชุดเบรกของ All New d max ตัวสูงทั้งปั๊มทั้งจานนะครับมาใส่นะครับ เป็นแนวทางนะครับ ก็ภารกิจก็เรียบร้อยดีนะครับ เบรกก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าจานใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ภารกิจนี้นะครับต้องขอบคุณช่างบินคนเดิมนะครับแล้วก็ ทีมงานน้องๆทุกท่านนะครับที่ช่วยปรับปรุงรถให้ผมนะครับก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ